เอ้ยเอออ่ะนั่งก่อนไหมล่ะหรือว่าไง
อ่ะนั่งก่อนนั่งเมาส์ก่อนไหมล่ะ
<laughs> ไม่เราก็ยืนถือไปด้วยแล้วเบาไปด้วยได้แต่ว่าวันนี้คือจะบอกว่าปวดเข่ามากวันนี้ก็เลยอยากจะรีบยืนให้มันจบๆไปเออ
อ๋อก็ว่าทำไมรีบไม่ถามสุขภาพคนข้างๆเลย
<laughs> ไม่แล้วคือแบบวันนี้คือวิ่งเสร็จอะปวดเข่ามากตรงเนี้ยคือเหมือนแบบอาจจะเพราะว่าซ้อมน้อยเพราะว่าแป้งแบบป่วยปุ๊บก็ไม่ได้ซ้อมเลยแล้วแบบเป็นเป็นสิบกิโลเมตรครั้งที่สองในชีวิตก็คือครั้งแรกอะวันที่ยี่สิบสอง
อ่า อ่า
ซ้อมเองตอนนั้นหายป่วยปุ๊บก็เลยแบบไปวิ่งเลยแล้วก็พอยี่สิบสองตอนเย็นปุ๊บวิ่งเสร็จสามทุ่มไข้ขึ้น ไข้ขึ้น
บอกแล้วไม่ใช่ไม่เป็นห่วงแต่ว่ามันไม่มีวันหายอ่ะ
คือแบบก็เลยแบบว่าเอ๊ะฉันคงต้องเลิกออกกำลังกายไปก่อนสักพักหนึ่งแล้วก็แบบนี่ก็เลยบอกพี่ปิมว่าพี่ปิมแป้งอาจจะไปไม่ไหวจริงแต่ว่าคือเมื่อวานอะไปรับบิบกันก็คือไปรับไอ้ตัวป้ายเนี่ยเมื่อวานกัน พี่ปิมก็บอกว่า มีไฟยังโถมาขนาดนี้แล้วคนเยอะมากแล้วก็แบบโอ้โหคือแบบทุกอย่างมันแบบว่าเหมือนแบบลุมเราให้เราแบบอยากไปอ่ะเมื่อวานอ่ะเออแล้วก็เลยแบบพี่ปิมไม่รู้ว่าแบบว่าพรุ่งนี้เขาแบบทำงานด้วยพรุ่งนี้เขาไลฟ์ด้วยเขาก็กลัวแบบไปวิ่งแล้วจะไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยพี่ปิมก็บอกว่าอุ้ยแต่ว่าแบบงานนี้ปีนึงมันมีครั้งเดียวนะไปเหอะไปเหอะก็เลยอ่ะไปก็ไปอะไรเงี้ยคือก็คือคิดว่าไปยังไงก็คงวิ่งกับพี่ปีมอะไรเงี้ยแต่ฉันก็ไปกับแก๊งเพื่อนๆด้วยเพื่อนๆฉันก็วิ่งกันเร็วอยู่นึกออกปะแล้วมันหันมาเหมือนแบบพอไปถึงงานปุ๊บโอ้โหตื่นตีสาม
อ่า อ่า
ออกบ้านตีสามครึ่งถึงงานตีสี่ครึ่งวิ่งปล่อยตัว กี่โมงอะ หกโมง หกโมงเธอและฉันก็แบบเฮ้ยคือแบบว่าฉันต้องตื่นตั้งแต่ตีสามเพื่อแบบว่ามาวิ่งตอนหกโมงอะไรเงี้ยเพราะมันไกลมากสนามหลวง
อ๋อใช่ใช่ใช่
แต่ว่าโอ้โหอลังการคนเยอะมากสี่หมื่นกว่าคน
โอ้โห
จากปีที่แล้วอ่ะเขาบอกว่ามีประมาณสามหมื่นกว่าคนแต่ปีนี้สี่หมื่นกว่าคนเพราะว่า อะไรนะนักวิ่งที่วิ่งแบบเร็วที่สุดอ่ะคุณคีปโชเก้อ่ะเขามาวิ่งกับพระราชินีด้วย
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าแต่พระราชินีอ่ะวิ่งยี่สิบเอ็ดกิโลแต่แป้งวิ่งสิบกิโลคือเก่งมากๆเลยคือแป้งอ่ะอยากแบบ
วิ่งได้แบบนั้น
วิ่งสักเอออยากวิ่งสักยี่สิบเอ็ดกิโลเหมือนกันแต่ว่าเราไม่ได้ซ้อมไงเราไม่สบายด้วย
อืม
คือตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นลมไปแล้ว เพราะว่าแบบเราแบบ หายใจไม่ออกไงเป็นหวัดอะนึกออกปะแล้วแบบการหายใจของเรามันไม่เหมือนคนปกติไงที่แบบเขาแบบไม่มีอะไรมาเหมือนกรองอากาศของเราอะไรเงี้ยแล้วคนเยอะมากอะแบบคือโลแรกอะเดินเดินอย่างเดียวเลยเดิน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 ไม่ได้วิ่งเลยจนแบบมาสับเท้าแตกอุ๊ยเท้าแตก
อืม
<laughs> ตอนโลแบบว่าสองโลสุดท้ายโลเก้ากับโลสิบอะไรเงี้ยก็คือ
เออ
แล้วโทรศัพท์พังด้วยเพิ่งซื้อมา
เฮ้ย
พังหมายถึงว่าแอปอะมันพัง
อ๋อ
แอปนั้นน่ะคือแบบมันค้างที่เจ็ดกิโลเธอ
โอ้ย อ่า
แล้วฉันก็แบบไม่รู้ว่าฉันวิ่งถึงไหนแล้วรู้ตัวอีกทีเข้าเส้นชัย
จริงเหรอ
แล้วใช่แล้วเป็นคนดูเวลาตลอดว่าแบบต้องวิ่งโลนี้เวลานี้เวลานี้อะไรเงี้ยเพื่อที่จะจับให้แบบว่าเข้าแบบหนึ่งชั่วโมงเป๊ะอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยพอมันพังปุ๊บอะ
อืม
ไม่รู้เลยว่าวิ่งแบบเวลาเท่าไหนแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบเวลาเราก็เลยแบบเลยมาสองนาที
อ๋อ
ก็เลยเป็นหนึ่งชั่วโมงสองนาที
ตกใจนึกว่าโทรศัพท์พังเพราะว่าเพิ่งซื้อใหม่
ไม่เออ <laughs> ใช่ใช่ใช่แต่ว่า
เธอ
ดีแล้วดีแล้วหมายถึงว่าต้องกดออกแอปใหม่แต่ตอนนั้นกลัวแบบถ้ากดออกปุ๊บมันจะหยุดเลยไงแล้วเราก็จะไม่ได้แบบถ่ายทำคอนเทนต์นึกออกปะเออก็เลยแบบโอเคงั้นก็ยังก่อนละกันอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวปีหน้าต้องไปด้วยกันเจฟฟี่ไปด้วยกัน
อืม ใช่ไปด้วย
ไหวไหมเนี่ยสิบโล <laughs> หน้าดูแบบ
<laughs> ไหว
<coughs> หน้าดูเหมือนไม่ไหวนะ
ไหวจริงๆอยากไปเพราะว่า เบื่อเบื่อบ้าน
เบื่อบ้านเนี่ยไม่เดี๋ยวต้องลองแบบว่าไปซ้อมดูก่อนถ้าไปสนามจริงเลยอาจจะเป็นลมเป็นแรงก็ได้
อืม ไหวแต่ก็เดี๋ยวกลับไปวิ่งด้วย
ก็ต้องไปแบบออกกำลังกายนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ถูกเธอแต่ฉันก็ออกนะ
ออกนิดหน่อย
ออกแบบที่บ้านอะปูเสื่อโยคะใช่
ออกเองเหรอแต่ว่าของเธอออกแบบเบาๆปะ
ฉันออก ฉันออกเป็น feel แบบว่า cardio ใช
เบเบ้ไหม อ่าอุ้ยถ้าเบเบ้ได้ก็ถือว่าสุดแล้วนะ
่ ฉันออกแบบนั้น ใช่ฉันออกแบบนั้นฉันชอบ squat